สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี ค่ะ มาค่ะมาค่ะ วันนี้ก็เราก็มาคั้นส้มผักบุ้งแก้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ผักบุ้งแก้วน้องเตือนใจ วันนี้พา เอฟ ซี ไปเลาะดูแปลงนาผักบุ้งแล้วค่ะ นาผักบุ้งน้องเตือนใจกับนาผักคันจองค่ะ เอฟ ซี ค่ะ พา เอฟ ซี ไปดูแล้วค่ะ เอาคั้นเลยค่ะพี่น้อง คั้นส้มผักบุ้งแก้วด้วยค่ะเด้อนี่ค่ะ น้องเตือนใจปลูกผักบุ้งแก้ว กับผักกันจองด้วยกันค่ะ อยู่ในแปลงเดียวกันเลยค่ะ วันนี้ค่ะ คมพันธ์พาไปดูแล้วค่ะ พาไปเยี่ยมชมแล้วค่ะ เป็นวิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะ พี่น้อง ปลูกผักขาย ปลูกผักขาย คุมพันธ์ก็ซื้อมาทำคลิปค่ะ คุมพันธ์ซื้อนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ทุกอย่างต้องมีการลงทุน ค่ะทำคลิปก็ต้องลงทุนใช้งบประมาณค่ะ ซื้อผักน้อง ผักพี่สาวมาทำคลิปค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ทุกกำลังแรงใจก็ถือว่ามีคุณค่ายิ่งเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจ ช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ นี่ค่ะ คั้นส้มผักคันจอง ผักบุ้งแก้วกรอบกรอบเด้อค่ะพี่น้อง ทำง่ายค่ะ เอฟ ซี ค่ะล้างเด็ดใบเด็ดยอดออกแล้วก็ มาล้าง ล้าง แล้วก็นำมาคั้นเกลือ เกลือสามช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ ช่วงคั้นนะคะนี่ค่ะ คั้นไปเลยจ้า อือหือสุดยอดเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เราจะคั้นประมาณห้านาทีค่ะ คั้นให้น้ำออกเยอะๆ น้ำยางผักบุ้ง นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะน้ำยางผักบุ้งเป็นสีขาวๆ ออกมาเยอะเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ คั้นต่อเลยค่ะ ฮึบ ฮึบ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  มีผักกันจองปนมาด้วย พอแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ โอ้ สวยเลยค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวไปล้างน้ำดื่มสะอาดหนึ่งน้ำนะคะ เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ขามาดูค่ะ เราล้างน้ำดื่มสะอาดหนึ่งน้ำก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาปรุงรสค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายแดงสามช้อนโต๊ะค่ะ สูตรคุมพันนะคะ เอฟ ซี ค่ะ คุมพันคิดค้นขึ้นมา อร่อยเลิศเลยค่ะ ใส่เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ผงชูรสหนึ่งช้อนชา เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็จะใส่ ใส่น้ำแช่ข้าว ใส่น้ำแช่ข้าวลงไปค่ะ ได้นำของมาด้วยค่ะพี่น้อง หนึ่งลิตรค่ะ นี่ค่ะ ใช้ถ้วยตวงนะคะ อันนี้ห้าร้อยมิลลิลิตร ปึ๊บพอแล้วค่ะ หนึ่งลิตรค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ คั้นส้มผักบุ้งแก้ว สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันสามารถที่จะทานได้เลยนะคะ ทานไม่หมดเราก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ คั้นส้มผักบุ้งแก้วค่ะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ